ตอนไม่ชอบใช่ไหม พ่อจะทำให้กินเอง สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize Cooking ในซีรีส์อาหารตามรอยตัวละครในโดราเอมอน หลังจากที่เมื่อครั้งที่แล้ว เป็นของชอบของตัวเอกอย่างโดราเอมอนไปแล้ว ครั้งนี้ก็ถึงตาตัวเอกร่วมอย่างโนบิตะแล้วนะครับ แต่ถ้าว่าสิ่งที่โนบิตะชอบที่สุดเนี่ยมันก็คือซาชิมิ การจะเอาเนื้อปลามาตัดให้ดูเนี่ยมันง่ายนะครับ แต่ถ้าจะทำให้ยากๆไปเลย อย่างการเอาปลามาแล่ทั้งตัว แล้วหั่นเป็นซาชิมิเทพๆเนี่ยบอกเลยครับว่าฝีมือไม่ถึง และงบก็ไม่ถึงด้วย ผมก็เลยมีไอเดียว่าแล้วทำไม ไม่เอาของที่โนบิตะเกลียดมาทำดูบ้างล่ะ จริงๆแล้วเมนูนี้เนี่ยออกมาในอะนิเมะหลายเรื่องมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นของที่คนไทยทุกบ้านน่าจะทำกันได้ แต่น้อยช่องจะเอามานำเสนอกัน เนื้อแฮมเบอร์กมายัดไส้ในพริกหยวกแล้วย่างเนี่ย ของแบบนี้สำหรับผู้ใหญ่แล้วไม่มีทางที่จะไม่อร่อยเลยว่าไหมครับ แต่เป็นของที่เด็กๆที่ญี่ปุ่นเกลียดมากเลย คนญี่ปุ่นก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไม แต่พอโตมาคนส่วนใหญ่ก็จะชอบกันขึ้นมาเอง แล้ววันนี้ผมก็จะเอาเมนูนี้มานำเสนอครับ ในเมนูนิคุซึเมะพีมัน หรือพริกหยวกยัดไส้สไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองครับ แต่ว่าพริกหยวกวันนี้ไม่ใช่พริกหยวกธรรมดานะครับ แต่ว่ามันได้มาจาก
ชุดกสิกรรมวันหยุดเวอร์ชั่นพริกหยวก
แหละพริกหยวก
ในเมืองไทยเนี่ยอันนี้เรียกว่าพริกหวาน ส่วนอันนี้เรียกว่าพริกหยวก สีสันพริกหยวกของเมืองไทยเนี่ยจะแตกต่างกับของที่ญี่ปุ่นหน่อยนะฮะ พริกหยวกจะมีความหอมที่เฉพาะตัวมากกว่าเวลาเอามาทำ ส่วนพริกหวานเนี่ยจะได้ความจุยซี่ชุ่มฉ่ำกว่า ด้วยความที่มันอมน้ำมากกว่านะครับ จะใช้อันไหนก็ได้ครับสำหรับเมนูนี้ ก่อนอื่นมาทำส่วนผสมของเนื้อกันเลยนะฮะ ผมใช้หัวหอมทั้งลูกเลย ผิวชั้นนอกสุดของหัวหอม นอกจากเปลือกแล้วเอาออกนะครับ มันจะค่อนข้างเหนียว สับให้พอหยาบครับ ปริมาณหัวหอมที่ใช้เนี่ย ผมใช้เนื้อประมาณหกส่วน แล้วหัวหอมอีกสี่ส่วนนะครับ จะว่าไปแล้วมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลย ทีนี้มาหั่นพีแมนกัน ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย พริกหยวกเรียกว่าพีแมนนะครับ ถ้าเป็นพริกลูกใหญ่แบบนี้ คนญี่ปุ่นเขาสอนมา ว่าให้หั่นเฉียงแบบนี้นะครับ เพราะเวลายัดเนื้อลงไปแล้วตั้งจะดูสวยน่ากิน พริกหยวกก็ง่ายๆครับ ตัดครึ่งแล้วก็เอาขั้วกับเม็ดออกให้หมด ต่อไปมาผสมตัวไส้กันเลย เราใส่เนื้อหมูบดลงไปนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนื้อหมู จะใส่เป็นเนื้อวัวหรือเนื้อไก่บดก็ได้ครับ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยดำ พื้นๆครับง่ายๆเลยแค่นี้เอง จากนั้นก็นวดคลุกด้วยมือ จับขึ้นมาตบบ้างเพื่อไล่ฟองอากาศ เนื้อจะได้มีความเหนียวน่ากินขึ้นนะครับ แต่อย่าไปนวดนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวเนื้อจะไม่สดเอา พอได้ไส้เรียบร้อยแล้ว ก็ยัดไส้ลงไปในพริกได้เลยครับ พยายามทำให้เนื้อมันล้นออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาย่างออกมาจะได้ดูฟูน่ากิน พริกหยวกนี่ขนาดเล็กกว่าใช้เนื้อน้อยลงไปเยอะเลยครับ เอาละเท่านี้ก็เสร็จแล้ว เตรียมไปย่างได้เลยฮะ ในกระทะเทฟลอน ใส่น้ำมันงาลงไป แล้วก็กลิ้งให้ทั่วกระทะ จากนั้นก็ใส่พริกที่ยัดไส้แล้วลงไปเลยครับ โดยเอาด้านเนื้อลงก่อนนะฮะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนค่อยๆย่างเลยครับ น่าจะได้สักห้าชิ้นนะฮะ ผมจะลองใส่ดู จากนั้นก็ย่างด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ ของผมผมใช้เวลาย่างประมาณสิบนาทีด้านเนื้อ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจคอยพลิกดูเองก็ได้นะครับ เอาให้สีสวยก็เป็นพอ พอพ้นสิบนาทีไปแล้ว ผมก็จะเปิดไฟกลาง แล้วก็ใส่น้ำลงไปหนึ่งถ้วยเล็กครับ แล้วก็ปิดฝา รอประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที วิธีนี้เรียกว่ามูชิยากิ หรือเป็นการทั้งต้มทั้งย่างไปด้วยกันครับ เจ็ดถึงแปด นาทีผ่านไป ผมจะเปิดฝา และคลุกตัวพริกให้เข้ากับน้ำซุป เพื่อให้ดูชุ่มฉ่ำน่ากินนะครับ จากนั้นก็จะตักพักเอาไว้ น้ำซุปนี่เก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะใช้ทีหลัง แต่ผมจะย่างพริกให้หมดก่อน ผมทำความสะอาดกระทะรอบนึง แล้วก็ใส่พริกที่เหลือลงไป ตัวพริกชิ้นเล็กเนี่ยอาจจะสุกเร็วกว่าชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ เราก็ทำแบบเดิมเลยฮะ พอย่างทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็มาเตรียมทำซอสกันได้เลย ผมจะใช้น้ำที่เหลือจากการย่างต้มพริกทั้งสองครั้ง เทลงผสมกัน ไม่ต้องล้างกระทะนะครับ จากนั้นก็ใส่โชยุ มิริน สาเก ทั้งสามอย่าง ลงไปในปริมาณเท่าๆกัน อย่างอันนี้ผมใช้อย่างละสี่ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เปิดไฟอ่อนถึงไฟกลาง ค่อยๆเคี่ยวให้ซอสงวดขึ้น ให้มีความเหนียวเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะได้เกาะกับตัวพริกได้ดีขึ้น เหนียวข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ตักราดให้ทั่วเลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือซูเมะปีมัน หรือพริกหยวกยัดไส้นั่นเองครับ เนื้อพริกที่หอมกลิ่นย่าง และเคี่ยวจนมีความนุ่ม โดยเฉพาะพริกหวาน พอกัดก็จะมีน้ำซุปออกมา ผสมกับเนื้อสับหอมๆที่ปรุงรสแล้ว กลมกล่อมมากเลยนะครับ ถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ ซุปมิโซะแล้วก็ผักดอง เป็นมื้อที่โภชนาการครบถ้วนมากเลยใช่ไหมล่ะครับ และตัวซอสเนี่ย ก็ชูรสชาติได้อย่างสุดยอดไปเลย ทำไมพวกนายถึงไม่ชอบกันนะ ไม่เข้าใจเลย เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับครั้งนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ